สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับพี่จะมา <laughs> นำเสนอวิธีการปราบบอสละมุดนะครับแบบง่ายเนาะก่อนหน้าที่ทำคลิปไปคือแบบ
欲买桂花同载酒，
มันปนๆกันกับความสำเร็จเนาะมันทำให้แบบ
只可惜故人
คนดูอาจจะงง บอกให้วิธีการปราบละมุดแล้วให้ไปยืนแบบรับ
何日再见？
damage ตุยเย่ โอเคเดี๋ยวพี่จะมาทำใหม่แล้วกันนะครับเพราะพี่ไปดูแล้วมันก็รู้สึกแปลกๆเนาะทุกคนเนาะ วิธีการนะครับทุกคนครับ ก่อนอื่นเขาจะมี2เฟสนะเฟสแรกคือมีครึ่งตัวบนนะครับทุกคนครับ เราจะมีดิจิมอนอยู่นะครับเห็นไหมเราจะมีดิจิมอนอยู่หลักการแรกก็คือเราก็พยายามหลบนะครับทุกคนครับหลบ damage ไปนะทุกคนนะวิ่งหลบไปสไลด์ไปรอบๆนะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็วิ่งเก็บไอ้ก้อนพลังงานนะทุกคนนะเห็นไหมที่มันจะมีก้อนพลังงานอยู่บนพื้นนะครับแล้วก็ให้มายืนใช้นะครับบนสายฟ้าแบบนี้นะทุกคนเนาะเนี่ยเขาก็จะร่วงลงมานะครับทุกคนครับ จังหวะนี้เราก็อาจจะยิงตอดไปด้วยได้นะครับทุกคนครับ ยิงตอดไปด้วยได้แต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยเราก็เก็บพลังงานนะครับทุกคนครับแล้วก็ช็อตเขาสองข้างไปเลยนะครับทุกคนครับแบบนี้นะทุกคนนะเขาก็จะร่วงลงมานะครับทุกคนครับ เราก็จะทำ damage เขาได้สบายๆเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็ค่อยๆตีไปนะครับทุกคนครับ
咒禁，赤，咒禁，
ปาบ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 นะครับทุกคนครับปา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 บผ่าลงมาเลยนะครับตูม
雷光七，赤，
ตูมตูมตูมนะครับทุกคนครับ
咒禁，绿意。
โอเคจงรีดาวตกใส่หน่อยนึง ตูมเขาให้นะครับทุกคนครับปากเสาไว้นะครับทุกคนครับ
天撼地，
ทีนี้นะครับสายฟ้าเราใช้ไปแล้วเห็นไหมมันจะใช้อีกไม่ได้นะครับทุกคนครับเราก็ต้องรอนิดนึงนะทุกคนนะก็โยกครับทุกคนครับโยกไว้ โยกไว้นะครับทุกคนครับโยกไว้ โยกไว้ เรียบร้อยครับทุกคนครับก็เก็บพลังงานต่อนะครับเต็มนะครับทุกคนครับ
拒收并蓄，
เต็มแล้วคราวนี้เนี่ยพี่ก็จะใช้ลมแล้วกันนะทุกคนนะ
覆灭。
มันจะได้แบบโดดบินหลบท่าของ skill ของเขาได้นะทุกคนนะเสร็จแล้วก็ลงมาครับทุกคนครับเก็บพลังงานใหม่นะครับทุกคนนะ
安如磐石。
ลมก็จะใช้เป็นแบบเป็นบินนะเนาะทุกคนเนาะถ้าเป็นน้ำแข็งล่ะ นี่นะครับทุกคนครับ เป็นน้ำแข็งแบบเหมือนโดนแช่นะทุกคนนะเหมือนโดนแช่
来跳舞吧！
โยนเข้าไปนะครับครับระหว่างนี้ก็ตอดไปตอดไปนิดหน่อยนะครับทุกคนครับตอดอะไรได้ก็ตอดไปครับใช้พวกที่เป็นแบบวางเป็นโทเทมแบบนี้นะก็จะแบบตอดได้สบายนะครับทุกคนครับเนี่ยเห็นไหม
固若金汤。
ให้มันตีไปนะทุกคนนะสายฟ้ากลับมาแล้วครับก็ stun ครับทุกคนครับร่วงนะครับทุกคนครับ เก็บ2อันได้ก็ stun 2ครับทุกคนครับแบบนี้ครับทุกคนครับ จะได้แบบ ร่วงนะทุกคนนะเน้นสายฟ้าคู่นะครับสายฟ้าคู่จะทำให้มันแบบร่วงแบบนี้เลยนะทุกคนนะ นี่แน่ครับทุกคนครับก็ตีเข้าไปนะครับเนี่ยเดี๋ยวมันก็ตุยเย่ละทุกคนเนี่ยง่ายๆนะครับทุกคนครับ อันเนี้ยก็จะ ขั้นแรกนะทุกคนนะก็จะผ่านมาได้แบบสบายๆนะครับทุกคนครับ ต่อไปขั้นที่2นะทุกคนนะขั้นที่2อันนี้เนี่ยจะเป็นตัวใหญ่ละตีไม่ค่อยเข้าแล้วตีไม่ค่อยโดนด้วย แต่เราก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับทุกคนครับก็พยายามหลบ damage นะส่วนใหญ่ damage จะมาเป็นวงนะครับทุกคนครับ แล้วก็เอา skill ตีๆตอดๆนะครับทุกคนครับมันก็จะทำให้ มีก้อนพลังงานออกมานะครับแล้วอย่าลืมครับเก็บไอ้หน่วยพลังงานที่มันปล่อยออกมาด้วยนะครับทุกคนครับ เนี่ยปล่อยให้มันยิงตอดไปเรื่อยๆครับเนี่ยเดี๋ยวไอ้ตัวดิจิมอนมันจะตอดของมันเองนะทุกคนนะ
固若金汤。
เราก็พยายามหลบ damage ครับเนี่ยวงใหญ่มากนะทุกคนนะวิ่งออกมาครับ วิ่งออกมา วิ่งออกมาอย่าไปยืน ขวางทางนะครับแล้วก็ใช้โหนสลิงพุ่งเข้าไปเก็บพลังงานนะครับพอพลังงานเต็มแล้วทุกคนนะให้กดใช้พลังงานครับสังเกต skill เราจะเปลี่ยนนะครับพอ skill เราเปลี่ยนแล้วเราก็เล็งครับทุกคนครับ เล็งไปหาละมุดนะครับทุกคนครับแล้วก็ยิงครับยิงพลาดไม่เป็นไรครับทุกคนครับยิงพลาดไม่เป็นไร เล็งใหม่ครับยิงให้โดนครับทุกคนครับตู้มเขาให้เห็นไหมสังเกตว่าตัวโล่เขาจะถูกทำลายเยอะมากครับส่วน
拒收并蓄。
วงมันจะวิ่งตามเราเราก็วิ่งหลบครับทุกคนครับแล้วก็โหนสลิงไปเก็บพลังงานด้วยนะครับทุกคนครับแบบนี้นะทุกคนนะ นี่ แล้วนี่เล่นแบบ step ดีๆให้ดูแล้วนะ อย่าว่ากันนะนี่นะครับทุกคนครับก็เก็บพลังงานให้เต็มครับพอเต็มแล้วก็เตรียมตัวครับทุกคนครับกดใช้
安如磐石。
skill นะครับทุกคนครับมันก็หายตัวมาใช่ไหมแล้วก็เล็งครับยิงไปที่ตูดมันเลยครับนี่มันก็จะร่วงครับทุกคนครับ พอสุดท้ายแล้วนะครับพอโล่มันแตกหมดนะครับทุกคนครับ มันจะใช้พลังท่าไม้ตายเห็นไหมทุกคนมันจะใช้พลังท่าไม้ตายจังหวะนี้นะครับทุกคนครับให้ทำลายไอ้พวกนี้ครับทุกคนครับแนะนำว่าใช้พืชทำลายนะครับทุกคนครับ
固若金汤。
นี่แน่ครับทุกคนครับมันก็จะแตกออกมาแล้วก็จะกลายเป็นก้อนพลังงานนะครับถ้าใครมีโคหลายก็เอาโคหลายมายิงแบบนี้ครับก็จะง่ายหน่อยนะทุกคนนะบอกเลยว่าจะง่ายหน่อยครับ มันแพ้พืชครับไอ้พวกเนี้ยนะทุกคนนะ เนี่ย มันก็จะร่วงออกมาแล้วก็กลายเป็นก้อนพลังงานครับทุกคนครับเสร็จแล้วพอเต็มแล้วก็ กดยิงครับทุกคนครับยิงให้เรียบร้อยครับทุกคนครับ ตูมครับทุกคนครับก็จะโดนสอยลงมาแบบงึกลงมาเลยนะครับทุกคนครับ เสร็จแล้วจังหวะนี้ครับทุกคนครับก็อย่าลืมว่า พุ่งขึ้นไปข้างบนครับทุกคนครับจิ๊บขึ้นมานะทุกคนนะเสร็จแล้วก็ถล่มครับทุกคนครับ
天理长驱，
ตูมเข้าให้นะทุกคนนะ
壁立千仞。
แปะลงไปครับทุกคนครับโคหลายโยนครับทุกคนครับฟาบฟาบฟาบนะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็เติมไฟครับทุกคนครับเติมกูบ้านะครับทุกคนครับ
见识下师傅的拳法。
อยู่ข้างบนนี้ก็ตีไปเรื่อยๆครับตีตอดไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ มันยังไม่ตายใช่ไหมมันยังไม่ตายนะครับทุกคนครับมันยังไม่ตายโอเค เหลืออีกนิดนึงครับเหลืออีกนิดนึงไม่เป็นไรครับทุกคนครับไม่เป็นไร มันไม่มีโล่แล้วนะทุกคนนะคราวนี้บอกเลยว่าฆ่าง่ายมากครับทุกคนครับแล้วก็แค่แบบหลบ skill ไปเรื่อยๆนะทุกคนนะหลบ skill ไปเรื่อยๆครับ หลบ skill ไปเรื่อยๆ หลบ skill ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะตุยเองแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวยังไม่ได้ทันตีเลยนะทุกคนนะถ้าเราเก็บพลังงานเต็มนะครับแล้วก็ ใช้ก้อนพลังงานยิงมันจะลดเยอะมากนะครับมันจะเจ็บหนักมากนะทุกคนนะแต่ว่าอันนี้มันตัวเย่ไปละนะทุกคนนะเพราะว่าไอ้ พอมันไม่มีโล่นี่แค่ไอ้ตัวนี้ยิงก็คือรุนแรงมากนะดิจิมอนไล่ยิงมันเดี๋ยวมันก็ตายนะครับหรือไม่ก็เก็บก้อนพลังงานนะครับทุกคนครับแล้วก็กด skill แล้วก็ยิงไอ้ดอกยักษ์นะครับพุ่งใส่มันเลยนะครับทุกคนครับดอกหนึ่งนี่คือลดประมาณ 40% ได้อะยิงที2ทีก็ตายแล้วนะครับทุกคนครับ นี่ก็เป็นวิธีฆ่าบอสละมุดอย่างง่ายๆนะครับอย่างง่ายๆเลยนะนี่ก็พี่ก็ทำคลิปแบบสู้แบบดีๆแล้วนะสู้แบบดีๆนะไม่ห่วง achievement ละให้ทุกคนดูแล้วนะครับทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ